เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ณ วัดหลักศรีราชสโมสร ตำบลยกระบัด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดพิธีเปิดนิทรรศการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล หรือว่าอปต.ของจังหวัดสมุทรสาคร เนื่องในสัปดาห์เทิดพระเกียรติมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ประธานกรรมการอบรมประชาชนกลาง เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยพระสังฆาธิการจังหวัดสมุทรสาครและคณะสงฆ์ ร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชันศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ในอำเภอ ภาคส่วนราชการ ภาคการศึกษาและประชาชนร่วมพิธี โดยนิทรรศการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลจัดขึ้นใน 3 อำเภอ รวมทั้งหมด 39 หน่วย ได้แก่ อำเภอเมืองสมุทรสาคร 18 หน่วย อำเภอกระทุ่มแบน 9 หน่วย อำเภอบ้านแพ้ว 12 หน่วยค่ะ ในโอกาสนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประธานสงฆ์ได้มอบกิตติบัตรแก่หน่วยอบรมและบุคคลที่มีผลงานโดดเด่น พร้อมให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมงาน โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการร่วมกันพัฒนาสังคม ด้วยคุณธรรมและจริยธรรมค่ะสำหรับนิทรรศการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลจัดขึ้น เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางจังหวัดสมุทรสาครได้จัดแสดงนิทรรศการผลงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลในสัปดาห์เทิดพระเกียรติมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ จังหวัดสมุทรสาครได้มีการดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน รวมส่งเสริมและสนับสนุน จึงทำให้การดำเนินงานของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลดำเนินไปได้ด้วยดี บรรลุวัตถุประสงค์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
อยากจะทำ
สำหรับในการ